สวัสดีครับ นี่กำลังเตรียมแพ็คส่งลูกค้านะครับ เตรียมแพ็คส่งลูกค้านะครับ มาจาก ผู้รับรัชนก โพกลั่นนะครับ เจลล้างหน้าหนึ่งขวดนะครับ รายการ ผู้รับนะครับ นสพัชรีสัตนันท์นะครับ tester สามชุดนะครับ มาจากสมุทรสาครนะครับ นี่ครับสจุดตจุดทนะครับ อภิชาติดัดสุยานะครับ เฮ้ย โทษทีครับ อภิชาติดัตถุยานะครับ ดัตถุยานะครับ tester หนึ่งชุด ซี โอ ดี สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รายการที่สามนะครับ รายการนี้ยังไม่แปะที่อยู่นะครับ นี่ครับที่อยู่เรา ผู้รับธนสุขอพาร์ตเมนต์ห้อง สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า ต้องลาไปก่อนนะครับ